บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือกิจกรรมบำบัดเหล่าผู้กล้า เพราะจิตใจที่หาญกล้า มุ่งมั่น พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยแผ่นดินไทยในการออกรบ ไม่มีใครคาดคิดว่า ณขณะเวลานั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง
แต่ทหารเนี่ยนะครับเมื่อบาดเจ็บจากสงครามแล้วทุพพลภาพเนี่ยเขาจำเป็นต้องนอนรักษา หลายคนต้องนอนรักษาในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานๆนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือสภาพของจิตใจนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเราจะต้องมีกิจกรรมบางอย่างนะครับเพื่อให้ทหารเนี่ยผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีอาชีพเสริม
การบำบัดฟื้นฟูทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของเหล่าทหารกล้าที่เคยผ่านช่วงเหตุการณ์วิกฤตในสนามรบนั้น นับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง
ไปสลักอาจารย์ ก็เรียนอยู่ประมาณไม่กี่ปีก็พอรู้ก็พอทำได้อะไรนะผลงานที่ผู้บังคับบัญชาผลิตขึ้นมาหรืออาจารย์เนี่ย ผมจะภูมิใจมากจะเป็นภาพที่แกะออกมา ผมก็จะภูมิใจมากเลย ที่เราได้มีส่วนร่วมทำนะ
งานแกะสลักไม้วิจิตรศิลป์เป็นอีกกิจกรรมบำบัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เนื่องจากพระองค์ทรงห่วงใยทหารที่บาดเจ็บถึงพิการทุพพลภาพ
โอชิเอะเนี่ย มาจากที่ว่าอาจารย์ที่สอนวาดเขียนของสมเด็จพระเทพ หลังจากท่านปลดเกษียณแล้ว สมเด็จพระเทพก็เลยให้ให้อาจารย์เทรุโอโยมุระมาสอนพวกทหารผ่านศึก โดยที่เราแบบว่าอาจารย์ก็ไม่ได้สอนที่อื่นเลย แล้วอันนี้จะให้สอนเฉพาะทหารพิการอย่างเดียว จุดนี้เราทำแล้วเราได้ถวายในหลวงกับพระเทพ ภูมิใจครับ
แม้ตัวจะพิการแต่ใจยังหาญกล้า ความภาคภูมิใจในเกียรติชายชาติทหาร ยังคงหยั่งรากลึกในจิตวิญญาณเหล่าทหารกล้า ทหารผ่านศึก บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน